ตัวเอง มีอะไรกินบ้างเนี่ยข้าวหิวอ่ะ เขาหิวอ่ะ หิว โอ้ หิว มีอะไรกินไหมหิว ถึงเวลากินก็ต้องกิน แต่ไม่รู้จะกินอะไรดี
ไลน์แมนมีร้านอร่อยกว่า 300,000 ร้าน ให้เลือกกินตามใจชอบ
เอ้า300,000 ล้านเลยเนี่ย
โปรโมชั่นเพียบลดสูงสุด 70%
มาด้วยกันปะเนี่ย
ตัดบัตรได้จ่ายง่ายหลายวิธี
โอ้ยแน่จริงๆ LINE MAN Food Hero ตัวเองหน้าบ้านรถติดอ่ะทำไงดีอ่ะ
ไลน์แมนค่าส่ง0 บาท ไม่ต้องห่วงฝนตก รถติด สั่งเลย
รู้ยังทำไมต้องสั่งไลน์แมน
ก็ร้านเยอะ โปรเยอะ แถมค่าส่งยัง0 บาทอีกอ่ะ
เราพร้อมจะสู้ทุกเมื่อเพื่อทุกมื้อ เพราะเราคือ LINE MAN Food Hero เฉพาะลูกค้าใหม่ได้ส่วนลดถึง 2 ต่อ ลดสูงสุด 280 บาท ต่อที่ 1 เลือกรับโค้ดส่วนลดสูงสุด 180 บาท แค่ใส่โค้ด NEW 180 ต่อที่ 2 กินฟรีต่อเนื่องอีก 100 บาท สยบทุกความหิวตั้งแต่วันที่ 16-31 มีนาคมนี้เท่านั้น สั่งเลย